สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมา ชมคลิปจากน้าโก้นะครับ น้าโก้ ชะโดเหล็กนะครับผม
เทสคัน Handling Shark นะครับของบริษัทเอทีนำเข้ามานะครับสองเจ็ดนะครับ เป็นข้อเดียวนะครับ ที่บ่อยางนานะครับ อำเภอกุดชุมนะครับ ดูว่า power leaf ของคันแล้วก็ศักยภาพของคันจะดีขนาดไหนนะครับ เป็นปลาเล็กนะครับ ปลาใหญ่เข้านะครับ ปลาใหญ่เข้านะครับ ดูครับลอยนะครับ กินปากครับ ปากบนนะครับ บนนะครับอันนี้ ดูชาร์กชาร์กเอาอยู่ครับ ซูมใกล้ๆนะครับ กินปากบนนะครับนี่ ปากบนนะครับ โอเคครับ นะชาร์กนะครับ Handling Shark สองเจ็ดนะครับผม ดูได้นะครับที่ร้านชโดเล็กนะครับ